ความรักเดินทางเข้าสู่ปีที่ 3 อย่างอบอุ่นสำหรับคู่รักต่างวัย ปูอานนท์สายแสงจันทร์ หรือปูแบล็คเฮดวัย 54 ปี กับแฟนสาวแจนจัง เจตสุภา เครือแตง อดีตสมาชิกวง BNK 48 วัย 30 ปี ซึ่งมักจะมีโมเมนต์หวานๆ ให้แฟนๆ ได้เห็นกันผ่านโซเชียลอยู่เสมอ ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันไปเที่ยวญี่ปุ่น เติมความหวานและพักผ่อนหลังจากทำงานหนัก ล่าสุดปูแบล็คเฮดเปิดใจถึงทริปญี่ปุ่นครั้งนี้ว่า เป็นทริปที่ตั้งใจไปพักผ่อนกับแจนจัง และแก๊งเพื่อนๆแบบสบายๆ อยากเที่ยวก็ไปอยากนอนพักก็อยู่ห้องโดยทริปนี้ แม้อากาศจะหนาวและมีวิกฤตไข้หวัดใหญ่ในญี่ปุ่น แต่ทั้งคู่ก็ดูแลกันเป็นอย่างดี รูปคู่หวานหวานก็ถ่ายเก็บไว้เพียบ พร้อมบอกว่าเดี๋ยวจะทยอยลงให้แฟนๆได้ชม
นอกจากนี้ปูยังพูดถึงความรักกับแจนจังที่เดินทางมาถึงปีที่ 3 โดยเผยว่าแม้อายุจะห่างกันถึง 24 ปีแต่ก็เป็นเรื่องที่ทั้งคู่เรียนรู้และปรับตัวกันทุกวัน โดยปูยอมรับว่าตัวเองเป็นฝ่ายอ้อน ส่วนแจนจังก็ยังคงเป็นคนกวนๆเหมือนเดิม เมื่อพูดถึงอนาคตปูยอมรับว่าฝ่ายหญิงเคยพูดถึงเรื่องแต่งงาน ซึ่งตัวเขาเองก็เข้าใจและพูดคุยเรื่องนี้กันหลายครั้ง แต่ไม่อยากพูดบ่อยเพราะกลัวว่าจะเป็นการให้ความหวัง อย่างไรก็ตามปูแบล็คเฮดย้ำชัดว่า อายุ 54 แล้วคงไม่ไปหาใครอีกแล้ว พร้อมยืนยันความมั่นใจว่าแจนจังคือว่าที่เจ้าสาวของเขาแน่นอน